Okay. Yeah. Let's go. I'm original. You kinda sloppy. Kinda sloppy. You can beat me?
ก็ไม่ให้ดูอยู่แล้วใครจะไปให้ดู
โอเค
Sengoku Basara ซามูไรฮีโร่จึงฮะ
ไม่หนึ่งสองหนึ่งสองละ
นั่นดิกูลืมไม่เป็นไรช่างมันกูกูปรับไปจัดการเองกูตัดต่อได้กูเก่ง
โอเค
โอเคน้องก็ไม่ได้ต่อเกมราคานี้เป็นเกมใหม่นะกับ Sengoku Basara ฮีโร่หรือ Sengoku Basara สามเองครับเป็นภาคอังกฤษนั่นเองนะคือซามูไรฮีโร่ นะครับก็อยู่เช่นเคยอยู่กับปองปอง The Cosplayer
โอ้โหมึงทำไมรอบนี้เสียงเล็ก
เซ็กซี่ เซ็กซี่
เซ็กซี่นะ
เซ็กซี่เซ็กซี่ก่อนเลยมีให้ปรับไปบ้าง
โอ้ มี
เอ่อฮิวเกต auto save auto save เลยแล้วกันขี้เกียจกด
auto save
save บ่อย
ไม่ต้องเอาฮิวเกะก็ได้นะจะได้ไม่ต้องดูเลือด
ๆมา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 ไม่ดีไม่ดีไม่ดี
<laughs>
ก็จะบอกนะว่าพี่ไม่ได้เอาไม่ได้เอา ไอ ซี จี เปิดเกมอะไรมาให้ดูเพราะว่าติดเพลงติดลิขสิทธิ์นะครับไม่สามารถกลัว ช่วงนี้ YouTube ไม่เอาจริงเอาจังมาก โอเคเล่นได้ทั้งหมดไหนมึงเข้าได้ไหมไหนสตาร์ท
อ๋อมีไว้ อืมจอย
เออจอยสองจอย ตอนนี้ตัวละครที่มีให้เลือกจะมีอยู่ประมาณนี้
หกหกตัว
หกใช่ไหมเออ เล่นใครดีเล่นดาเตะแต่ดาเตะเขาก็เห็นเคยเล่นหมดแล้วในภาคเพย์สองน้องกันเล่นเจแล้วกันโมโตจิกะใช่ไหมโมโตจิ
โมโรจิกะ
อื ม
This is our way of life.
ไม่ไม่ใช่อ่ะ <laughs> เสียงภาคไม่ใช่อ่ะ
มันต้องเป็นเสียงญี่ปุ่นแต่ว่าก็โอเคอะ
เดี๋ยวก็พอได้พอได้พอได้ไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่
ได้อยู่ เป็นใครดี
แล้วแต่มึง ชื่อมึงก็ได้อยู่คิมูระเออง่ายๆจบ
Takeda pumps through my heart!
ไม่ใช่อ่ะหาเลยไหม
เอาจริงเหรอ
เอาวะล่ะ
เอาก็ได้มา
เอาวะล่ะเออ
ชิบหายแล้วกู
เล่นรอบแรกนะเปิดรอบแรกเลยนะครับไม่ได้มีการฝึกซ้อมไม่มีไม่มีอะไร
โอ้
ไม่มีฝึกซ้อมไม่มีอะไรเลยนะขอแบบโชว์เริ่มรอบแรกจริงๆนะฮะ ก็น้องๆก็ขอมาเยอะนะกับเกมนี้นะเพราะงั้นก็เลยจัดให้นะว่าจะเป็นเยี่ยงไร ตามประวัติศาสตร์จริงแล้วเจเจไซเจโมเจไซกะนี่จริงแล้วเป็นผู้ชายนะฮะถ้าไปเล่นในในภาคอะไรนะไอ
เอ่อซามูไรเออเออ
ซามูไรมุโซะไอไอไอเซนคุมุโซะของของฝั่งโคเอเขาอะเป็นผู้ชายแต่นี่มาเป็นผู้หญิง
ใช่
เพราะอะไรเพราะเขาต้องการตัวละครหญิงเพิ่ม เพราะตัวละครหญิงน้อยเหลือเกินเกมนี้ยิ่งภาคสี่นะ
เอ้ยจริงๆภาคสองมันก็เยอะนะ
ภาคสองเยอะใช่แต่ภาคสามภาคสามตัดออกหมด
แล้วมันก็ตัดไปอีก
เลย
Forward and see what the Psychic can do.
เหลือ อยู่กี่ตัวอีกวะเนี่ย
เออแล้วภาคสี่นี่คือมึงยืนยันจุดยืนมึงมากเลยคือมึงเป็นสาวมึงจะไป
You're no match for my artillery.
ให้สาววายได้โดยเฉพาะเลยเพราะกูเล่นไม่ได้แล้วภาคสี่อะไรเงี้ย
ทำไมอ่ะ
เออสาววายล้วนๆเลยผู้ชายหล่อๆทั้งนั้นแหละแต่ละคนแต่ละคนห้นุ่มหนุ่มหนุ่มสำอางหนุ่มหนุ่มที่หนุ่มหนุ่มหนุ่มขี้กลัวหนุ่มหล่อหนุ่มเท่หนุ่มใหญ่มีหมดอ่ะ
เอ ย ก็ อืม
ผู้หญิงไม่มี
มีเอ้ยมี
มีสองคนเองมีสาวมั่นสาวเงียบผู้หญิงอะสาวมั่นสาวเงียบสาวอะไรทีนี้หมดละ
อืม ใช่
I've arrived too late.
มาช้าเกินไปแล้วเนี่ยโอ้ไม่ได้กินก๋วยเตี๋ยวเรือซะแล้วอีกแล้วใช่ไหม
ก๋วยเตี๋ยวเรืออีกแล้วเหรอ
สมัยนั้นมีก๋วยเตี๋ยวเรือกินอ่ะ
เอาบะหมี่หยกก็ได้นะ
มันมีหยกกันโอ้ เอ็ม เค เกิน
เอามา เอ็ม เค ซุกี้
อยากให้หัวเราะกระเพาะแตกใต้เนี่ยเกิดความวุ่นวายกระเพาะหัวเราะเนี่ยกูจะร้องให้ฟังเป็นเพลงใหม่ให้ดูนะ
เพลงอะไรวะนั่นแหละ
กูก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยเหมือนจะได้เพื่อนกูพูดร้องให้กูฟังแล้วกูจำได้
โอ้โห
น้องๆไม่ต้องซีเรียสนะว่าพี่ไม่ได้อธิบายในเรื่องเกมเลยเลยเพราะว่ามันก็เหมือนเดิมอ่ะศึกชิงสงครามระหว่างสองไอ้ระหว่างอันระหว่างแต่ละแต่อันแต่ละตระกูลแต่ละกลุ่มอ่า
The Saika faction were a
ใช่
เอ่
renowned group of mercenaries that ranked as the most
อ สาวนักปืน เออนั่นแหละจบ
อ้าว
As we
ไม่
จะให้ กูแปลอะไรเหรอ
stand here, once again on the brink of war,
อย่าที่เหี้ยขนาดนี้อะไรเงี้ย
I must wonder,
อย่าขี้เหี้ยขนาดนี้
มันก็แค่นั้นเอง
อีกอีกอย่างหนึ่งใครเล่นบาซาร่าแล้วมันดูประวัติศาสตร์กันประวัติศาสตร์ไป
these turbulent times where we must all stand our ground.
เล่นพวกเม ซามูไรมูโซหมดแล้วมาเล่นดูเล่นทำไมบาซาร่า
โอเคโอเค
โอเคมี battle มี equip equip ก่อนเลย weapon กระบอกเดียว
ซื้ออะไรไม่ได้อยู่ดี
เล่น hard เลยโอ้โห อ๋อมีปืนอ๋อ
มี rocket แต่ใช้ไม่ได้
เออคือจิววาเลนไทน์เวอร์ชันเวอร์ชันอีกแบบนึงเอง
ใช่ลงยศ
accessory ไม่มีอะไรอีก
ไม่มี
super art นี่คืออะไร
อ่าเป็น skill เอาไว้ดู skill แล้วก็สามารถเปลี่ยน skill ตรงอาร์สอง
อ๋อกดสามเหลี่ยมเดินสามเหลี่ยม
ได้
อ๋อระบบใหม่ใช่ไหมเพราะว่าเพราะว่าตอนภาคสองมันจะให้มันจะให้ใส่ใส่สอง
อืมแต่ ใช่ ให้ให้สอง skill
skill แล้วไปสลับกันใช้แต่อันนี้มันใช้ได้ทุกอันใช่ไหม
ใช่ ใช่แต่ R อาร์ สอง อาจจะใช้ได้แค่เลือกที่อันเดียว
อ่าแล้วกดดูไง จะดูท่าไง
ไม่ไม่ต้องเฉยเออ
เอาต้องไปเล่นเองใช่ไหม มึงไม่มีผังภาพให้ดูว่ากดแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นให้กูบ้างเหรอมึง
มันไม่เหมือนภาคสองเฮ้ย
อะไรวะแม่ง บาซาร่ามอหมูออนี้ซื้อซื้อ
นี่ไงมีของให้ซื้อแต่ไม่มีตังค์
ไม่มีตังค์ก็เพิ่งเล่นเลยนี่หว่าเวลก็เวลหนึ่ง
แล้วเล่น hard ด้วยนะ
กูพอใจ
มึง มึงว่าหรอเออส่วนไกด์ส่วนไกด์เอาไว้ดูเนื้อเรื่องที่เคยผ่านมา
battle อ๋ออ๋อ
อันเนี้ย history อ่ะ เออแต่ยังไม่
ไม่สนใครใครเล่นดูเนื้อเรื่องกันเกมนี้
อันนี้บอกเฉยๆว่า
skill
อะไรบ้าง
จัดการศัตรูแล้วเก็บ hero time ตีเก็บเหมือนเดิม
อืมเหมือนเดิมอะ
จริงๆแล้วเกมนี้ไม่ต้องมีมากก็ได้ ง่ายเลยคือมึงเดินไปตีมอนให้หมดก็จบ มึงตีไปตีตามจุดให้หมดก็จบ
เออ
อะไรเงี้ย
หรือไม่จริงๆก็ไปตี
อ๋อ นี่เลือกได้จะไปตีใคร เฮ้ย ตัวละครใหม่สิครับ
เอา
ตัวละครเก่าไปตีทำไมกาก
เดี๋ยวมีด่านหนึ่งอะมึงอย่านะ
Whether we should fight or negotiate all depends
กูขอร้อง
ตีใครก็ได้แต่อย่าไปตีทากสือก็พอ
on our opponent.
กูพอ ทากสือกูไม่สามารถ connecting กับมันได้
เอ้ยอันต้องเจอ
เก่งไปทากสือกูไม่ยอมไม่อยากไม่ไม่ไม่อยากเจอมัน
ต้องเจอวะข้างนี้ด่านเนี้ย
มันมันบังคับเจอเหรอบังบังคับออกไม่ได้เหรอ
เนื้อเรื่องเนื้อเรื่องเออ ไม่ได้
อะไรวะทำไมต้องเจอทารักสือบ่อยๆกูเกลียดมากเลยแม่ง
เพราะเพราะว่าไซกะไซกะจะเข้าร่วมกับ
เป็นศัตรูที่ลำน่าน่าลำ อ๋อ
เออเอียสุ
อ๋อแล้วไปตีกับฝั่งนู้นเขาใช่ไหม
ใช่ มันก่อนไปก่อนจะไปแบบคือจะไปคุยแต่มึงต้องมาสู้กันขนาดนี้เลยเหรอ
อ๋ออืม
กูก็ไม่เข้าใจ
นั่นแหละเกิดความวุ่นวายกับพอหัวเราะ
เออ
เฮ้ย
Before we start, I
ถ้าอยู่เฉยๆจะเป็น
เด้งเด้งไง
would like to enjoy the
อย่างนี้นะครับ
อ๋อชาร์จปืนได้
จะเหมือนกับ
อิช
ตัวนี้จะเหมือนกับชื่ออะไรนะไอภรรยาของ
That's the Blue Sky Castle.
โนบุนางะใช่ไหมก็จริงตัวตัวไซกะนี่ก็เอามาเพื่อทดแทนตัวนั้นอยู่แล้วเพราะว่าเพราะว่าเขาต้องเอาตัวนั้นออกเพราะว่าโนบุนางะตายแล้ว
เออ อืม อืมไม่ภาคนี้มันก็พื้น
เอาอีกเหรอ เก่งเหลือเกินอะไร
สอน ว่าทำไง
move way อ๋อให้เดินจัดการสี่สี่ทิศโอเค
อืม
It is time for you to witness the strength of Saika!
อืมลูกซองมีลูกซองกูมีลูกซองเอ้ย รู้จักเจไหม อืมลูกซอง ปึ๊บ กูเปลี่ยนเป็นปืนกลับปืนเดิมทำไงเนี่ย
นะเออนั่นน่ะ
อ๋อสลับปืนได้ด้วยอืมยิงยิงยิง
เออ คือถ้าเกิดมึงยิงปืนไหนมึงก็เปลี่ยนสามารถเปลี่ยนปืนได้
ยิงยิงยิงโหใช้ได้ใช้ได้
อุ้ย
ยิง
เฮ้ยนี่มัน hard จริงปะวะเนี่ย
ยิงสาด สาด สาดสาดลูกซอง โอ้โหลูกซองแจกลูกซองแจกลูกซองแจกลูกซอง
เออ ระบบ ระบบภาคนี้จะมีไอ้นี่อย่างนึงก็คือตีป้อม
อ่าฮะ
เออ
จริงๆจริงๆกูอยากให้บาซาร่าเขาพัฒนาเป็นแบบเป็นแบบอารมณ์เหมือนกับพวกพวก .A พวก Dota นี่มากกว่าคือแบบว่าพวกเกมแนว MOBA คือแบบให้เราตีเก็บเวลแล้วกลับมาซื้อของเก็บเวลกลับมาซื้อของแล้วก็ไปตีป้อมไปเรื่อยๆให้จบอะไรเงี้ย
ตี อ๋อเออเออมันก็ดีนะทำได้นะ
อืมใช่แล้วแบบเล่นเหมือนบาซาร่าเงี้ย
เออ
เจ๋งนะกูว่าถ้าเกิดเขาทำจริงอ่ะ
อืม
อันนี้เป็นแนวคิดกูนะถ้าเกิดเขาทำอ่ะกูยินดีอ่ะกูยินดีซื้ออ่ะ
อืม อ่า
ตัวละครไม่ครบกูก็ซื้ออ่ะอะไรเงี้ย กูยิงไม่เข้าเลยเว้ยมึงถึกมากเลยลูกน้องมึง
มึงเล่นอะไรล่ะครับ มึงดูเลือดกูด้วยเนี่ยจะตายแล้วเนี่ย
เออ เออกากไง นี่เจอกูลูกซองลูกซองลูกซองมึงจะตายเมื่อไหร่เนี่ย
งั้นกูไปก่อนนะ
อืมอืม
กูกระโดดไปก่อนนะ
จู้เดี๋ยวแป๊บนึงขอกูยิงกูนี่ให้ตายก่อน
กูไปแล้ว เดี๋ยวตายมึงก็มาชุบกูด้วยนะขอบคุณมาก
เออเดี๋ยวกูไปแล้วไปทางไหนอะ
อ่าไปหันหลังกลับหลังกลับหลัง
That warrior reminds me of myself when I fought in my very first
นั่นน่ะตรงนั้นน่ะขวา ขวา
มีจุดโดดโอ้
battle.
เออจุดโดด
เฮ้อจอชุบเซ็กซี่แต่ว่าจริงๆแล้วเจเจเจไซกานี่เวอร์ชันเวอร์ชันเวอร์ชันญี่ปุ่นเป็นคนพากย์เจไดนิ่งใช่ไหมเออ
น่าจะใช่
จำไม่ผิดนะคนพากย์เจไดนิ่งพากย์
อืม
แต่อันนี้ก็ไม่เกี่ยวหรอกไม่ไม่ใช่
อืมอุ้ยอุ้ย
เออลูกซอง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 อุ้ย
อะไรวะ
โหมันมีตีกูด้วยอ่ะ
ระวัง
มึงเก่งไปไหมเก่งไปไหม
ระวังพวก ปืนด้วย
เก่งไปไหมเก่งไปไหมเก่งไปไหม
อุ้ย แม่ง โหดมาก
เออ อืมอืมเออเออมีหัวหน้าด้วยนี่ว่ะแล้วมึงเก็บเกรดไม่ตายไงวะ
อุ้ย นี่ไงเก็บ
มึงเก็บเกรดไง
มึงโดนตีบ่อยๆมึงก็เก็บได้แล้ว
อ้าวทำไมกูต้องรอให้มันโดนตีด้วยวะกูไม่เข้าใจกูมีปืนเนี่ยมึงเข้าใจไหม เนี่ยแม่งตีบอสเนี่ยกูมีปืนเนี่ยเนี่ยกูยิงอยู่เนี่ย
มึงมีปืนเหรอ มันไม่ใช่บอสนั่นแหละมันเป็นแค่ลูกกระจอก
แต่เป็นหัวหน้าเนี่ย squad unit เนี่ยกูฆ่าให้ดูเลยเนี่ยกูเก่งกว่ามึงเยอะ
จ้ะกูฆ่าไปตั้งหลายตัว
กูยังไม่กูยังไม่โดนตีเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ไม่โดนอะไรเรื่องมึงลดเลยนะ
เก็บเลือดเต็มแล้วอืม
Victims.
ปิ้วปิ้วปิ้วลูกศรลูกศรลูกศรเดี๋ยวลูกศรดีกว่าเออ
เฮ้ยลืมขึ้น
ลูกศรสาดสาด สาดสาดสาดอืมโดดยิงลูกซองสเต็ปเทพ
ห้าร้อยแล้วห้าร้อยแล้ว
ฟีเวอร์แล้วเป็นซี่แล้วเป็นซี่แล้วเป็นซี่ ลูกน้องมันตายยากมีข้อดีตรงนี้แหละคือเก็บฮิตได้โคตรเยอะเลย
ใช่
ยิงเป็นปีแม่งไม่ตายหมดหรอกเนี้ยเออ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  ต้องเก็บเท่าไหร่ถึงเกรดจะขึ้นเนี่ย
ฮะ
เก็บเท่าไหร่เกรดถึงจะเล่นบาซาร่าติดเนี่ย
มึงไปเก็บของก็ได้ปะ
เฮ้ย ไม่มันเลย พูดอะไรไม่ไม่มันเลยอ่ะ
โธ่ ภาคก่อนๆก็เก็บยากอย่างนี้ไม่ใช่เหรอวะ
ภาพก่อนก็เล่น normal เนี่ย เก็บของครบก็ไปเล่น hard อะไรเงี้ย
โอ้ยตายละ
มึง combo ไปกูวิ่งหามอนก่อน
มึงจะเอากี่เท่าไหร่เนี่ยคอมโบ
เดี๋ยวกูงงตัวเองอ๋อกูอ๋อโอเคกูเห็นแล้วตัวสีฟ้าเนี่ยของกู กูวิ่งงงตั้งนานเออเฟนซี่หนึ่งพันแล้วเดี๋ยวตามไปไม่ต้องห่วง
เร็ว ลูกน้องกูหมดแล้วเนี่ย
เจ้มาแล้วเจ้มาแล้วไม่ต้องห่วง
กูไปหาลูกน้องใหม่ก่อน
เฮ้ยอย่าให้มันหลุดเดี๋ยวคอมโบหลุดมึงเข้าไปหาลูกน้องก่อนมึงตีได้กูวิ่งไปเออ
เออไปแล้วเร็วกูจะตายแล้ว
โอ้ยกลัวมาซาดะอยู่คิมุระอะไรกากแท้อู้ไม่ใช่เรื่อง
โด มึง
อืออือ
มึงใช้ปืนดิ
อือ อือ เอ้าคนมันฉลาดมีปืนมันต้องใช้ดิ
โธ่
เออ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 อุ้ย กูโดนตี
<laughs> โอ้ยคอมโบหลุดเลยแม่ง
คอมโบหลุดเลยจากเกมพันเอาปืนไปแดกอืมสาดหมุนตัวยิงเซ็กซี่โชว์รักแร้จักรแร้ขาวปืนกล
จักรแลด้วยนะ
อือหือแจก missile โอ้โห โอ้โหเละ
โอ้โห กูได้เลือดด้วย
เละครับกูโดนตีอีกแล้ว
What the
กูโดนตีอีกแล้ว What the fuck say อือหือสาดสาดเรียบร้อย
อือ ถ้าตีป้อมแล้วศัตรูเยอะๆมันก็จะได้คอมไอดีด้วยนะ
อ๋อได้ฮิตไปด้วยใช่ไหม
คอมโบใช่ ยิงศัตรูเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งแบบ
มันระเบิดมันมัน มันระเบิดใส่อะเนาะ
ใช่
แต่ระเบิดใส่แล้วพวกเราขึ้นมาได้ไงไม่รู้แต่จริงเนี่ยมันก็เป็นเป็นจุดที่น่าจะเอามาใส่พวกเกม
อืม
MOBA คือแบบตีแล้วแบบป้อมมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆแล้วก็ยึดไปเรื่อยๆอ่ะทำแบบเป็นโหมดมันโหมด
อืม
MOBA ตีป้อมเก็บของแล้วก็มีแบบโหมดแบบยึดยึดเป็นยึดป้อมแล้วตีกันอะไรก็ได้จริงๆบาซาร่าทำได้
อืม
แค่ต้องใส่ระบบที่แบบว่าให้มันศาสตร์พวกนี้มันลดน้อยลงหน่อยแค่นั้นแหละนี่มันศาสตร์กันเกินไป
ใช่ ศัตรูแม่งเยอะเกิน
เออมันเยอะเกิน
ลูกน้องแม่งก็กากเกิน
โอเคไปที่ต่อไป ไปแล้วเธอ
เอามีมี
bye bye
มีที่กระโดดด้วยเออไป
ต้องชาร์จก่อนอืมชาร์จไปด้วยเป็นล็อกแมน
อืมเป็นล็อก
แน่ๆมันมีดำดินมายิงกูด้วยไอ้พวกนี้แม่งเก่งว่ะ
เออ
มันเท่ไหมเนี่ยลูกน้องเนี่ยมีดำดินได้ด้วยเนี่ย
มึงเร็วๆรีบหาลูกน้องคอมโบจะหลุด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
You can resist as much as you want.
เฮ้ยลูกน้อง เหรอลูกน้องเหรอ
We'll still defeat you, regardless.
สาด มันยิงใส่กูแล้วอ๋อ
โอ้คอมโบหลุดไปแล้ว
ครึ่งหลอดแล้วครึ่งหลอดแล้วเฟย
ไปแล้วคอมโบแม่งหลุด
หลุดแล้วไม่ต้องมึงไม่ต้องสน combo ตอนนี้บอกตรงคอตัวให้ได้เกิดตอนนี้บอกไว้ก่อน
โอ้ยมึงรอดอยู่แล้วด่านนี้ง่ายไม่เจอด่านเสือดิ มึงไปทางขวาแล้วกันไปทางซ้ายแล้วกัน
ให้กูขึ้นเหรอ
เออ
When it comes to loyalty,
คิดว่ากูจะรอดเหรอถามจริง
I am certain there is
เฮ้ยมึงไหวอยู่แล้วกูเชื่อ
ปิ้ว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  เฮ้ยตูม สาดสาด
ขนาดเมื่อกี้มึงไม่มีกูมึงยังรอดเลย
โอ้กูเก่ง
เออนั่นแหละมึงเก่งมึงก็ไป
สาดสาดสาดโหบอสโอ้โหบอสไอตัวคุมตัวหัวหน้ามันต้องสามสี่ตัวเลยเนี่ย
อู้อู้อู้
อืม
Like a whirlpool!
ตายตายมึงตาย
จะตายแล้ว
มึงตายแน่นอนงานนี้
ไม่ตายหรอก
กูจะตายเนี่ย
เนี่ยได้เลือดเห็นไหม
Underestimate you. Do not recognize your true
เลือดแม่งไม่ช่วยอะไรกูเลยใช่ไหมเนี่ย
กูจะตายแทนมึงกันตอนนี้เนี่ยกูโดนลุมอยู่เนี่ย
potential.
สาด สาดเป็นวงกลม
Calm down.
หมุน วนเป็นวงกลม
Just focus on your mission.
หมุนวนเป็นวงกลม
Focus on the oath.
อี
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
และไอ้เกรดสีเขียวนี่คืออะไร
อ่าเหมือนกับไอตอนเกตบาคาร่า
แล้วถ้ากดแล้วกดใช้ไง
กด R เหมือน แอล สองเหมือนเดิมอ่ะ
ไอสองโอ้
เออแล้วทุกอย่างจะช้าลง
อย่างนี้นี่เอง โอ้เท่เลยกู
เออ
เสร็จเจ๊ของานนี้เจ๊สาดลูกซองเละ
ยิ่งต้องยิ่งฆ่าศัตรูเยอะเท่าไหร่ยิ่งได้นี่
เออลูกซอง
ไอ้นี่เกตเกตเวลายิ่ง
อ่ะฮะ อือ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 
ไปต่อ
อืออือ
ไม่ต้องเก็บใช้กับบอส
อือ อือโอ้จะรอดแค่นี้ยังไม่รอดอยู่แล้วยังจะโชยตีลังกายิงลูกซองโหเท่มาก คือคือจะบอกว่า
เออ
คือจริงๆมาซาร่าที่กูชอบอย่างหนึ่งก็อีตรงที่แบบว่ามันอันนั้นนะแบบว่า
I don't think there's anything I can do.
อ่าเรื่องของตัวละครอาวุธเนี่ยแต่ละคนจะไม่ซ้ำกันเลยซึ่งต่างจากพวกไอ้พวกเซนโงคุมุโซพวกมันอาวุธมันซ้ำกันอ่ะถือหอกก็หอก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 ดาบก็ดาบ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 อะไรเงี้ยไม่ค่อยมีต่างกันบางตัวละครถือปืนไม่ไม่ยิงปืนเอาปืนมาตีมึงคือมึงคิดอะไรของมึงกูงงมากเลยตอนนี้
เออ ใช่ มันมี skill ตีแต่มึงไม่ได้กดหรือเปล่า
ก็ใช่ไงแต่มันใช่เหรอเนี่ยเนี่ยเนี่ยคือเนี่ยกูถือปืนมาเนี่ยกูยิงทุกกันทุกนัดทุกภาคที่กูตีกูยิงหมดเลยเนี่ยคือเนี่ยต้องอย่างนี้สิ
เออ
แล้วกูลงทางไหนเนี่ย ฮะ
<laughs> อันมีมีทางไอ้นี่ไม่ใช่เหรอ
กูโหนอ๋อ แล้วกูโหนมาแล้วกูลงทางไหนอ๋อนี่โดดลง
อ๋อ มันไม่เก็บของมันมีของไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้
อ้าว
มึงคิดว่ากูรู้เหรอฮะ
ขอโทษ
เออเพิ่งเล่นเนี่ย
เดี๋ยวกูไปให้ก็ได้
เชิญกูวิ่งไปบูต่อละ
เออ
มาแล้วเจเจมาแล้วอืออืมศาสตร์
อ๋อเออ
ศาสตร์ศาสตร์อะไร
ตอนจะวิ่งอ่ะกดไอ้นี่สองครั้งอ่ะไอ้ L L สองเออหน้าหน้ามันจะมันจะกดวิ่งให้
อ๋อ หน้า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 เหรอ อ๋อก็เหมือนก็เหมือนก็แทนใช่ไหมเออเจ๋งเนี่ยจริงๆไอ้พวกเกมทั่วไปที่จะใส่พวกนี้มา
ใช่
วิ่งเร็วจะวิ่งเร็วหน่อย
แม่งไม่งั้นเอื่อยเฉย
เออโคตรเอื่อยอ่ะ
แต่บางตัวในเกมนี้แม่งก็เอื่อยนะเอามึงเก็บไปแล้วดีกว่า
ก็กูหน้าตาดีอ่ะ
อืมมึงหลอกกู
สาดสาดมาเร็วมาช่วยกูเลยเร็วทางนั้นมึงรีบมาเลยกูสาดด้วยลูกซองอยู่เนี่ย
โอเค
โอ้โอ้
อ้าวกูไปอีกแมปหนึ่งชิบหาย
โอ้ โอ้ โอ้
โอ้โอ้ยโอ้ยแดงอุ้ยอุ้ย
โอ้โอ้แดงละมึงมึงแดงแล้วมึงแดงแล้วไม่เกี่ยวกูแล้วกูเพนแล้วไม่เกี่ยวกูแล้วนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย มึงสู้ไป
ก่อน
กูอยู่อีกแมปหนึ่งมึงจะไปเกี่ยวได้กันหรอ
ไม่เกี่ยวหน้าไม่เกี่ยวแล้วนะ
เฮ้ยได้เลือดแล้วโอเคกูวัวต่อ เออเออเออ
สาดสาด โอ้ตัวบอสก่อนตัวบอสก่อนตัวบอสก่อนยิงบอสก่อนเออเรียบร้อยบอสตายละหนึ่งตัว
เอ้ย
หลบมือไฟเหรอไม่ได้แดกกูหรอกครับไม่ได้แดกกูหรอกครับสาดลูกซองลูกซองลูกซองอย่ากันดิอือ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 
กูคอมโบมันมากกูพูดตรงๆเออเออเออ
น้องๆก็แนะนำว่าน้องๆอุ้ย
ขอท่าไม่ตายหน่อย
อ่าฮะ
อือ
อือ
เอ้ยเอ้ยเออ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 
อือ อืออือ ไม่โดนเว้ยไม่โดนเว้ย
ตายไหมเออ
สาดต่อแต่แต่แต่ปิ๊บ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 ตูมก็เป็นว่าบอกน้องๆถ้าเกิดน้องๆแบบดูพี่ครับแบ่งสองจอที่ดูไม่เห็นเลยน้องเปิดเต็มจอแล้วกันนะครับ
อือหือ
ช่วยไม่ได้จริง
จริง
ช่วยไม่ได้จริง ก็มันมากันสองคนแล้วอันนี้อีกอย่างหนึ่งนี่เป็นแผ่นของปองนะไม่ใช่แผ่นของพี่ น้องๆก็บอกกันแล้วทำไม ShopperKung ไม่เห็นซื้อเกมอะไรเลยถามจริงอะไรเงี้ยกูก็ไม่รู้เหมือนกัน
มันไม่ได้
เกมมันเยอะไง
เกมมันแผ่นราคาแพงนะฮะน้องก็ต้องเข้าใจนี่ขนาดพี่พี่ก็ซื้อของก๊อปเอ้ยไม่ใช่ซื้อมือสอง
แผ่นราคาแพงใช่ไม่เหมือนไม่เหมือนไม่เหมือน ของ ของก๊อป
ผู้ผิดขอโทษขอโทษ
ของก๊อปมึงของก๊อปเลยเหรอ มึงของก๊อปเลยเหรอ
ของก๊อปเล่นแผ่นเครื่องช็อปเปอร์ได้ที่ไหนหรอ
โอเคเรียบร้อย
เอ้ยตาย
อะไรอยู่ไหนอะ
ช่วยกูด้วย
แล้วมึงไปตายแล้วมึงดูดูมึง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 ดูตีนซะก่อนตีนมึงกี่ตีนเนี่ยแล้วดูให้กูไปช่วยเนี่ยกูไม่มีเกรดไม้ตายเนี่ย
มึงว่ามึงมายิงยิงเฉยๆก็ได้แล้วกู
เดี๋ยวเดี๋ยวขอกูเก็บเลือดก่อน
เออไม่เป็นไรทำไม่ทำ
ไม่ไม่มันมัน
อย่าตายพอ
มันมันไม่มีนะใช่ไหมมันไม่มีแบบว่า
ไม่มีไม่มีไม่มี
โอเค
เดี๋ยวมึงเจอด่านระเบิดแล้วมึงจะร้องมาดิอีก
มาจ้ะมาจ้ะ
เอออย่างเงี้ย
ดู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 แล้วแม่งดูไม่ไม่สนใจเลยว่ากูโดนลุมขนาดนี้ตีนเยอะขนาดนี้
เอออ่ะ มาช่วยกูก่อนจะจะเออฟื้นแล้วไอ้ฟื้นแล้วเลือดเต็ม
เออ มึงไม่สนใจกูเลยว่าตีนมึงไม่ดูตีนเลยมึงดูทางตีนเขาบ้างก็ได้เรียบร้อย Special Reward มึงดูตีนเขาบ้าง คือรู้ไปรู้ไปรู้แต่ hard และตีนมันเยอะนะบอกไว้ก่อนตีนแม่งเยอะมากเมื่อกี้ ไม่ใช่ตีนด้วยธนูด้วยเมื่อกี้
เออ เกี่ยวกับ special reward นะฮะ
อือฮึ
ก็ถ้าเกิดบางด่านจะมีความลับของด่านอยู่นะฮะถ้าเกิดเราทำได้เราจะได้ของพิเศษบางอย่างของด่านด้วย
อ๋อก็เหมือนภาคเหมือนภาคเก่าใช่ไหมภาคเก่าจะมีบางจุดที่เราต้องไปก่อนอะไรเงี้ย
ใช่ บางทีอาจจะได้วัตถุดิบพิเศษในการทำของต่างๆนะฮะ
อืม ตีตีหัวหน้าให้ครบยึดให้ทุกฐานอะไรเงี้ยใช่ไหม
All right.
ศาสตร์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 
บางทีอ่ะ มันจะมีทางแยกที่แบบต้องเลือกว่าจะทำ reward อันไหนด้วยนะ
อ่าฮะ
อืม
ก็ทำให้ต้องเล่นหลายๆรอบก็เป็นความคิดที่ฉลาด
ใช่
ซึ่งก็ภาคสี่ก็กลายเป็นแนวสาววายไปแล้วไม่ต้องสนใจแล้ว
เอ้
<laughs> ภาคสี่ไม่ต้องมาเล่นในพวกนี้หรอกมึงจะดูผู้หญิงจะดูตัวละครผู้ชายก็พอแล้ว
ย อยากได้
น้องๆน้องๆก็ไม่ต้องน้องๆก็ถ้าเกิดอยากให้พี่เล่นก็บอกแล้วกันจะได้ซื้อมา
ภาคสี่ใช่ไหมเอ้ยไม่ต้องห่วงภาคสี่กูซื้ออยู่แล้ว
เออ เออกูร้อยกับมึงดีไม่ต้องเสียตังค์กู
แน่
ดี ตอนพอเล่นภาคภาคภาคพอไปเปิดเล่นภาคสี่ก็เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นสาววายทุกคนนะอะไรเงี้ย
นะฮะ เราจะจับจินทุกคนนะครับ
เพื่อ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 เข้าถึงสาววายกันต้องต้องต้องเป็นสาววายแล้วก็เล่นเอออะไรเงี้ย
เงือบ
น้องบอกหนึ่งหน้า ShopperKung เป็นสาววายไม่ออกจริง อะไรพี่เป็นโจดี้ไปแล้วจะเครียดเลยตั้งหนา โจดี้ยังเป็นมาแล้ว
อืม
ธนูไฟเหรอธนูไฟเหรอธนูไฟ
โจดี้นี่คือไอ้นี่ใช่ไหมครับ
โจดี้หิวข้าวไม่เกี่ยวแล้ว ศาสตร์
เอาไปจิ้นกับ ไอ้นี่ใช่ไหมครับดูพ่อบ้าน
ดูพ่อบ้าน โจดี้เขาเป็นสายนั้นไงสายนั้นไง
ตายแล้ว
คนอื่นแม่งเล่นไม่มีอย่างนี้หรอกมีกูเนี่ยแม่งบ้าบ้าบอๆอยู่คนเดียวเนี่ยเล่นกับเพื่อนๆเนี่ย
เอาละขำๆกูขึ้นแล้ว
ไปไหนแล้วมึงไปไหนละ อ๋อรอด้วย
มึงจะตายแล้วเหรอ
ใช่ดิก็คือกูถึงต้องการให้มึงอยู่ใกล้ไงต้องการกำลังใจเข้าใจไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเจอบอสมึงก็ ลงไปนอนเหมือนกันนั่นแหละ
กูยิงอยู่ห่างๆมึงเข้าไปบู๊ดิมึงบวกดิให้กูบวกทำไมกูมีกูไม่มีเอาติ
ไม่มันมัน skill มันรอบรอบกว้างบอสตัวเนี้ย
กูไม่มีเอาติกูจะ
เอาติ
อืม
มี skill Hero Time
อ๋อมีเปิด skill passive อยู่ พูดเป็น .A ไปได้
อืม
เจอใครวะตัวใหม่ใช่ไหม
ใช่ตัวใหม่กูก็ไม่เคยจำเพราะแม่งรู้สึก
จำชื่อไม่ได้ชื่อมันเยอะตัวละครมันเยอะมาก
ใช่เยอะมาก
อือหือออกมาอย่างนี้เลยเหรอ มึงคือตัวเฮี้ยอะไรวะ
It is my friend.
นี่ครับเกิดจากกอไผ่
อ๋อ
นี่เขาเกิดมาจากกอไผ่นะครับ
คือดีไซน์ character ก็แปลกดีเนาะ
เออต้นไม้ด้วยนะ
มีต้นมีต้นไม้มีต้นไผ่ออกมาด้วย
นี่ครับโอ้โหท่า
มึงจงดูซะนี่คือพลังแห่งหลินปิง
โยริซึนะ
เอ่อ
อะ
โยริซึนะอันนี้อันนี้กัน
อเนะกะโคจิ อ่านชื่อก็ยาก
เก็บเลือดก่อนแล้วกัน
โอ้ย นี่ไง
มันไม่มีเลือดให้กูเก็บ
นี่
ตัวตัวเปล่าตัวตัวเปล่า
เอา
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงหมูเดี๋ยวเดี๋ยวเราคอยช่วยนายอยู่ห่างๆอย่าห่วงแล้วกันนายสู้ไปเรายิง
ตัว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  โอ้อย่าอย่าเข้าไป
นายสู้ไปเรายิงเองนายสู้ไป
อุ้ยอุ้ย
สู้ไปเลยเข้าไปบวกเลยมึงเข้าไปบวกเลยไปบวกเลย
มึงให้กูบวกเลย
เออนี่กูยิงช่วยมึงอยู่เนี่ยมึงอย่าตีมาหากู สิ
I look to the moon so peaceful in the
มันไปไหนแล้ว วะ
กูช่วยเนี่ย
sky.
มัน
I lament the world we live in.
มันว้าไปเอง
นี่มึงบวกเลยมึงบวกเลยมึงบวกเลย
โอ้โหมึงดู skill มันอือหือ
บวกเลยเนี่ยกูบวกให้อยู่เนี่ยกูเนี่ยกู jump shot
มึงอะไรมึงกราบไหว้จังวะฮะ
โอ้ยโดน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 
โอ้โหวืด ไม้ตายวืด อือหือไม้ตายวืด
You may tread wherever you desire, as long as you do not hurt the forest.
หมดละ มึงโดนละ มาเดี๋ยวกูเปิด ulti ต่อถ อยมาถอยมา อื้อฟาด
สาด
เปี้ยงไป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 
นะแต่ว่านี้กูจะหาของกิน
อ่าหาของกินซะกูจะให้กูมากกว่านะของกินบอกไว้ก่อนยิงเสย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมึง
ตู
ไม่เป็นไรแบ่งมันทีนี้
ม
กูจะหาหลอดห้าไม่ตาย
อิสตาเวก ยังไม่ครึ่งหลอดเลย
Every life is born from death.
โอ้โหรับเขา
โชคดีเพื่อนเด้โชคดีไหมโชคดีไหม
One of the lessons I have learned from the forest.
โชคดีโชคดี เจอกันปีใหม่ไปละหาของก่อน
แม่ง นอนแล้วไปตายมึงทิ้งกูเลยนะ
เย่ได้เลือดแล้วเว้ยสบายกูละมึง อันนี้ล่ะ เย่ได้มาซาร่าอัพ นี่เดียวเองไม่งเหี้ยให้โคตรน้อยเลย
แล้วนะ
ไม่ต้องห่วงกู
อย่าบ่น
เดี๋ยวกูช่วยเดี๋ยวกูตอดให้ไม่ต้องห่วง มึงเห็นว่ากูจะคอยตอดมันเรื่อยๆอยู่แล้วไม่ต้องห่วงมึงสู้ได้เชื่อกู
อุ้ย
เชื่อเชื่อในตัวเจ้า
แม่ง
กูเปิดแล้วกูเปิด้แล้วกูเปิดแล้วกูเปิดแล้ว
โอ ยเปิดกูแดงเลย มึงเปิดปุ๊บกูแดงเลย
สาดลูกซองลูกซอง
อือ
I can see it in your eyes how
โดด ยิง มันไปไหนแล้ว
อือ
greedy you
อยู่ข้างบนมัน
ไหนวะ
her own demise.
อยู่ข้างบน
อืมโอ้โหแม่งไปไกลเฮ้ยอือ
เฮ้ยยิงสวนได้เว้ย
เอ้ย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 กูก่อน
ยิงสวนได้เว้ย ไปเลยเพื่อนเอ้ย
เอ้ยโอ้ยรอด
หลบ หลบไปเลยเพื่อนเราคอยบวกเห็นไหมเล่น hard เล่นสองคนแล้วง่าย
แม่ง โอ้
Do you ever feel like
เอา
เสร็จไม่ตายสัตว์ซัดเลยมึงซัดเลย
giving up and going home?
โอ้โห
เออซัดเลย
ไม่ตายไม่หยุด
ซัดเลยซัดเลย
ดูเดมันโดนท่าไม่ตายแล้วไม่หยุดเว้ย
มันเปิดอะไรใช่ป่ะบาซาร่าโหมดใช่ป่ะ
ไม่ใช่ไม่ได้เปิดมันเปิดไม่ได้
อ้าวภาคสองก็เปิดได้ไหมเหรอภาคสองศัตรูอะ
ประตูเปิดไม่ได้ประตูได้แค่ทำไม่ตาย
เฮ้ยภาคสองเปิดได้ไหมเหรอ
มันเปิดได้
ภาคนี้ภาคนี้เปิดไม่ ได้
Put your weapon away
ภาคสองภาคนี้ก็ต้องเปิดได้ดิภาคสองเปิดได้ภาคนี้ก็ต้องเปิดได้ดิ
อันนี้เปิดไม่ได้มันไม่เปิดนะประตูอะ แค่ใช้ทำให้ตายกูก็หนาวขี้แล้ว
จ้ะ
โอ้ยแม่ง
ห่วงมึงสู้ไปเดี๋ยวกูตอดเองไม่ห่วงเดี๋ยวก็ตาย
มึงดูมึงจะมึงดูเลือดกู
เนี่ยฝีมือกูล้วนๆเลยเนี่ย
นี่กูเป็นสายแทงใช่ไหมเนี่ย
ใช่มึงเป็นแท้งก็กูถือปืนเนี่ยมึงให้ผู้หญิงไปสู้เหรอ
เออ
ต้องตีมันทำไมกันเนี่ยนี่กูต้องตีมันลงมาเหรอ
เออให้มันลงมา
อืม
เออ
กูล้วนๆเลยเนี่ย
จ้ะ
ฝีมือกูล้วนๆเลยเนี่ยถ้าไม่มีกูนี่มึงตายตั้งแต่วันแรกแล้วมึงไม่ได้เกิดหรอก
จ้ะวิ่งเงินเราต้องหมื่น
เข้าใจไหม เข้าใจไหม เห็นไหมเนี่ ย
Do you really think you are a match for us?
เห็นไหมเนี่ยฝีมือกูล้วนๆเลย เห็นไหมเนี่ยปืนเห็นไหมเนี่ยฝีมือกู
มึงเล่นจอย
We fight and die for each other.
หนึ่งมึงก็ต้องได้สิแหม่
The Crows of Saika.
ฝีมือกู
เล่นไปแล้วกี่นาทีวะเนี่ย
ประมาณยี่สิบนาที ด่านเดียวยี่สิบนาทีเลยเหรอโอ้โหแม่งยาวอ่ะ
We abide by our own set of rules.
ไม่เป็นไรก็พอดีอ่ะเล่นสองด่านเดี๋ยวกูไปตัดเอาเองแล้วกัน
โอเค
If that's a problem,
ก็ part หนึ่งไปเลยดิยี่สิบนาที
speak up now.
ก็ได้ทางก็ได้ทีละ part ทีละ part ไปเลยก็ได้
Otherwise, prepare yourself.
Prepare yourself
อือฮึ
อืมเจ๊พูดอะไรผมไม่ได้ฟังเลยเจ๊บอกตรง ผมดูนมเจ๊อย่างเดียวเลยชนะเย้
แน่
นี่จบ part นี้ก่อนนะฮะน้องๆก็แต่ที่เห็นว่าไม่ค่อยได้เรื่อง <laughs> ไม่ค่อยรู้เรื่องเรื่องหรอกไม่ต้องซีเรียสอะไรมากนะโอเคเดี๋ยวกดไปก่อน
อืม
ได้ของแชร์ว่ะของของของแชร์ใช่ป่ะ
ของแชร์
อ๋อดีมาก
อืม
ติดออติดอุปกรณ์เข้าใจอาวุธใช่ไหม power up
อืม สามารถทำอะไรก็ได้
อืมก็เจ๋งนะภาคนี้สอนในระบบแต่ที่บอกอ่ะควรจะทำเหมือนเนมอารมณ์เหมือน MOBA ถ้า Capcom ได้ยินกูตอนนี้นะมึงไปทำนะรับรองว่ามึงมึงดังแน่ Capcom เพราะไหนๆบาซาร่ามันก็แบบไปสู้ซามูไรมุโซไม่ได้อยู่แล้วอะไรเงี้ยมึงทำเป็น MOBA มึงเลยอะไรเงี้ยสไตล์ MOBA ของตัวเองไปเลยรับรองมึงดัง
ตัวละครมันก็เยอะ
เออ ตัวละครดังแน่นอนว่าดังเลย up เรียบร้อยครับหน้าตาดีทำใหม่เย้
อืม
hand grenade ลูกซองเวลสอง
ระเบิดแล้วก็อันนี้นะ เออขายยาใหม่ Combo Master
เป็นซีนู Combo Master โอ้ยหน้าตาดี Combo Master หอก
ได้อุ้ยได้หอกใหม่
มึงแย่งของกูใช่ไหมเนี่ย มึงแย่งของกูเก็บใช่ไหมเนี่ยฝีมือกูฝีมือกูเลยเนี่ย
เปล่า เนี่ยอันเนี้ยกูก็ไม่กูยังไม่ได้เหมือนกันล่างนะก็ทำใหม่
อ่าฮะ ไม่รู้มันอาจจะเป็นของลับ
อ้าว
ทั้งหมดนี่ฝีมือกูล้วน
เจ
Phoenix Fire
็ด
Phoenix ชื่อท่าชื่อท่าที่อังกฤษแล้วกูนึกท่าเก่าไม่ออกทีเดียว ท่าเก่าก็อ่านไม่ออกอยู่แล้วถ้าถ้าเป็นเวอร์ชันญี่ปุ่นนะคนเดียวที่อ่านท่าออกคือท่าของดาเตะเป็นภาษาอังกฤษหมดเลย
Let's dance
Let's Dance อะไรเงี้ยแม็ก Magnum Hand อะไรนะไอ
ไอ้ทางนี้ก็เหมือนเยอะนี่
แฟน Phantom Dive อ่าฝั่งนี้ตีกันแล้วอือคือ
ดาเตะนี่แม่งแทบชื่อท่าไม่ต้องเปลี่ยนคนอื่นแม่งเปลี่ยนหมด
อืมไม่ต้องเปลี่ยนคนอื่นไม่ต้องเปลี่ยนหมดอ่ะเออเรียบร้อยมันยิชนะ
อิซึนารีตี
ชนะไปแล้วโอเคน้องเดี๋ยวจบ part นี้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะก็ไปละอืม
บ๊ายบาย
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอย่าง ShopGameSteam Alien Warrior Steam Shop Sunfer Store ที่ให้การสนับสนุน channel ของผม ใครสนใจซื้อเกมไทยแล้วก็ก็ไปชมได้ที่ description ใต้คลิปได้เลย อ้าวเมื่อดูแล้วก็เลยหามาเล่นเกมไทยกันนะครับ